สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมางานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ After Engagement Party นะคะ หรือว่างานเลี้ยงหลังหมั้นนั่นเองนะคะ ในภาษาไทย ระหว่างพี่อาร์ตกับน้องแป้งนะคะ บรรยากาศดีมากๆ สถานที่กว้างขวางร่มรื่น แล้วก็มีที่พักด้วยนะคะ
ไปเอาอะไรมากิน
แก่แล้ว ถ้าเราไม่เอามากินเนี่ย มันก็จะทิ้ง แก่ทิ้งเห็นไหม เยอะปะ เอาบ่ ดอกบัวงามๆ บ่
ไม่มีพิษใช่ไหม ดอกบัวบ้านอะไรเนาะ มีพิษ ใช่เนาะ
ให้เขาเติมปากกันนะ
เติมปากก่อนเนาะ <laughs> บรรยากาศดีมาก น่ากินมาก ต้มแซ่บซุปเปอร์ ครับ เหล้าเบียร์ กินให้เต็มที่นะคะคืนนี้
พี่ต้นกล้า
เปิดตัวไปวันนั้นน่ะ
ฮะ กินเฉยเลยเหรอ อร่อยอ่ะ กว่าจะหากินได้
อ๋อ ถ่ายวิดีโอป่ะ
คิมิโนโตะนิโกนิสโก
สองคนเลยเหรอ
เค้กเลมอน อ๋อ ทำเลมอนมาเหรอ
ใช่ เค้กมะนาว พี่กำลังจะว่า
เอาไปแจกผู้ใหญ่น่าจะกิน
ยุง ไปแจกเลยค่ะ ของเราไม่เท่าไหร่หรอกพี่อาร์ต
โอ้ สวยมากเลย
สวย ว้าว เดี๋ยวขอถ่ายหน้าเค้กไว้หน่อยนะ มาแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั๊ก อร่อยไหมคะอาจารย์
สิกินจะน้ำเปล่าเบิดคืน ก็สิกินจะน้ำเปล่าเบิดคืนเลย
เอาน้ำแข็งมาอีกจักสอบเนี่ย
แซ่บหลายๆ ครับ
ดูดิ
พี่ได้ไม่ลง เออ น้ำแข็งอ่ะ ถังซ้าย
เอาแค่นี้นะ
เบียร์อีกถังหนึ่ง
สลัดอาหารอร่อยอร่อย
อยากกินครัวต้นกล้า
ครัวต้นกล้า ครัวต้นกล้า
กล้าไหนวะ
ตอนนี้เอา
ฉายาผมพี่
ใช่ครับ ถ้าจะเป็นพี่นะครับเป็นพี่นุใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นน้องก็เป็นน้องต้นกล้า
พูดไม่หมดเลยน้อง พูดให้หมดเปลือกเลย
เพื่อนเมียจันเพื่อน เมียเขา
กระชื่อพี่อะไรวะ
ออกจากโต๊ะปุ๊บเลยเอาแล้ว
ชื่ออะไรนะ
ไอสัตว์จะเรียกดินทายเลยเฮีย
ต่อก็ได้ไปเช็คอะมีอยู่
แต่พ่อยานี่มันมีเข้ามาดา
กวางไปดูบุหรี่
ไปครัว
ดูบุหรี่ข้างนอก
ได้ครับ
เราไปตรงนั้นได้ไหมครับ หรือว่าไม่ได้
ได้ครับ พี่ก็เดินไปดูมาแล้ว
เจ้าสาวด้วยนะคะ
ปาร์ตี้เจ้าสาว
เดี๋ยวปีหน้าเราจะมาฉลองกันอีกเนาะอยู่
ไม่ได้อ้อมกอด
ยี่ห้อเลยนะ
อันนี้มี
ให้กับการสละโสด
สมาคมแม่บ้านดอย28
เก่งมาก เอ๋วันนี้ไตเติ้ลมาเที่ยวเชียงคานเหรอครับ ไตเติ้ลกินอะไร อร่อยไหมกินแขนน้าแป้งอ่ะ ตาเอ๋ เรียนไงพร้อมก่อนนะ บ่มีการให้บ่มีการ
ใช่ไม่ร้องอยู่เป็น
อร่อยไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ
แล้วมีญาติพี่ด้วย
อันนี้คืออะไรคะคือบะหมี่เหรอคะ
ใช่
ร้านไหนเนี่ย
กินแล้ว
ร้านเชียงคานเนี่ยบอก
ซื้อมาให้ ไม่ไปข้างนอกเพราะว่ามันมีคนแก่
เข้าใจว่าคุณยังไม่นั่งกิน
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ อบอุ่นแล้วก็สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ ยินดีกับพี่ชายแล้วก็น้องสาวด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ